คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับวันนี้ได้มาที่ตำหนักปู่คำแสนนะครับ วันนี้ก็ได้เอานะครับเครื่องดื่มมาถวายปู่แล้วก็ปัจจัย พี่ดา วงเล็บสีนะครับ นะบริจาคปัจจัยมาด้วยนะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับแล้วก็ มา เพื่อ ติดตามนะครับตัวเลขนะตัวเลขน่าจะได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวเลขอื่นนะครับเดี๋ยวแอดจะ บอก FC อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับอ่ะก็มาตามตัวเลขนะครับสำหรับปู่คำแสนวันนี้นะครับก็มาเอาของที่ FC ฝาก สั่งมานะครับก็มาตามให้นะครับนะที่สั่งปู่องค์เจ้ากาดำเนาะ แล้วก็ธูปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ปู่ไม่อนุญาตให้ ใครเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับเห็นปิดป้ายหน้าเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของสายบุญของคุ้มทรัพย์พญานาคก็จะมาได้นะในทีมงานก็จะมาได้นะครับแต่ว่า มาต่างเลนนะครับไม่อนุญาตเพราะช่วงนี้โควิดระบาดมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ช่องจอมก็ปิดแล้วนะครับหลายที่นะครับที่ปิดหมู่บ้านกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็รักษาตัวเองนะครับก็ในแถวนี้นะครับโรคกำลังระบาดเนาะดูแล นะครับดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวมีคนฝันคุณพี่เขาฝันถึงรถ ปู่คำแสน จะไปดูว่ารถปู่คำแสนทะเบียนรถอะไร นี่3686เหรอ คุณพี่นางที่ ปู่คำแสนเคยไปสร้างกระท่อมให้แล้วมาฝัน เห็นว่าปู่คำแสน ขับรถคันนี้ไปนะครับขับรถคันนี้ไปแล้วก็ ไม่รู้ใครเป็นคนขับแต่ว่าเห็นปู่คำแสนนั่งอยู่คนเดียว พอนั่งอยู่คนเดียวก็นั่งบนรถแล้วก็ไม่ลงไม่พูดไม่จาไม่ลงแต่รู้ว่าปู่คำแสนอยู่คนเดียว นะครับอยู่คนเดียวโดโด นะครับแต่มาดูทะเบียนรถคือ เนี่ย ดูแบบชัดๆเนี่ยครับคุณผู้ชม3686นะครับ3686นี่ทะเบียนรถปู่คำแสน3686นะครับฝันเห็นรถคันนี้นะครับเอสก็มาตามให้ในเรื่อง FC ที่อยากให้ตาม นะครับเอสได้มาตามให้แล้วครับคุณผู้ชมเนาะ3686นะครับ ถ้ามองจากนี้ไปนะครับก็จะเด่น วิหารสวยมาก องค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ ในส่วนตัวเลขก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับในส่วนตัวเลขนะครับเอสก็ตามให้แค่ทะเบียนรถเนาะครับในส่วนตัวเลขก็ เดี๋ยวเอสจะมาตามดูที่หนึ่งนะครับตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับที่จริงก็ไม่น่าเปลี่ยนแปลงนะครับทุกงวดปู่จะเขียนไว้แบบนี้นะครับมาบ่อยๆถึงจะได้บุญบ่อยๆ สวัสดีครับปู่ สวัสดีครับ สวัสดีน้องนี้ด้วย
สวัสดีค่ะใหม่แล้ว
มาแล้ว
ขยันมาจังเลยแอด
เอ็ดต้องขยันไปนี่แหละ เครื่องดื่มมาถวายปู่ ก่อนจะมาถึงปู่ก็หมดไป2 ขวด หล่นตามทาง โอ้ช่วงนี้เห็นช่างเขาทำอะไรปู่เยอะแยะเลย
ทำกระท่อม
ทำกระท่อม
กระท่อมกระสิงไฟกูจะ ถึงเวลาที่จะลงไป ปฏิบัติอยู่นู่นแล้ว งานหนาวพอดีแหละ
อ๋อทำกระท่อมกระเซ็นไฟ
อืม
หน้าหนาวอยู่บนนี่หนาวนะปู่เนาะ
อืมก็ไปนอนทิ้งไฟอยู่กลางก็คือ ทำกระท่อมยาคา อืม
ทำกระท่อมยาคา ทำกระท่อมเหมือนปูที่ไปทำกระท่อมที่
อืมที่นู่นไงที่เขา
ขับที่ เขาที่ถ้ำ
อืม อืม
ก็มีคนก็ฟันถึงปู่นะ เจ้าของกระท่อมฟันแล้วปู่ไปขี่รถไปไม่ล้มลงเลย
อืม อืม กูไปดูมันเฉยๆมันยังสบายดีอยู่ไหม
อ๋อ นั่งละปู่ไม่นั่งยิ้มว่าไม่ยอมลงจากรถ
ก็ไปให้โชคให้ลาภลูกศิษย์ไง
แล้วก็ไฟไหม้ตะเกียงด้วยแล้วก็เจอเลข <laughs> อยู่เหมือนกันเลย705เนี่ยแหละโอ้ผมว่าทำไมบังเอิญแท้วันนั้นไป แกก็เล่าความฝัน
อืม
แกว่าตั้งแต่ปู่ไปทำกระท่อมให้ก็ปฏิบัติมาตลอด ก็ได้บารมีจากที่ปู่ไปทำให้ด้วย บารมีที่
ตามไปเต้นกัดในกรอบกัดเด้ง อยู่ข้างล่าง
ปู่ไม่เคยได้ไปที่โน่นอีกบ่
อย่างเดี๋ยวก็จะไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคนมาเยอะกูก็จะหนีแล้ว
ปู่จะหนี
อืม
<laughs> บอกว่าอย่ามาอย่ามาปู่ก็
อืม
ห้ามยากแล้วปู่ ครับบวงสรวงทำพิธีก็เสร็จแล้วเนาะปู่เนาะตอนนี้
เสร็จแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็อยากมาเยอะแต่ปู่บอกว่ารอก่อนใจเย็นๆลูกไม่อยากมาแต่ว่าก็ต้อง
ครับ
save ปู่ด้วย save เขาด้วยมันจะเป็น เดี๋ยว เข้าออกเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวก็จะบอกว่าเราเป็นแหล่งแพร่เชื้อยากอีกอืม
ยากปู่อีกเนาะใช่ บางคนเขาว่ามาแล้วก็ต่างจังหวัดมาเขาว่าปลอด เราก็ตามเดินทางมาไม่รู้ไปนอนตรงไหนอะไรยังไงเนาะปู่เนาะ
เออ เออ นั่นแหละนั่นแหละให้รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆไม่ใช่ไม่อยากให้มา
โอ้ ครับ
ก็รอเวลาที่สมควรรอเวลาที่พร้อมเนาะ
ครับ
อืม
ฝาก FC ทุกท่านนะครับที่อยากมาหาปู่ตอนนี้ปู่ก็ยังไม่ให้มา
อืม
ตอนเมื่อกี้ได้ก็เขียนป้ายอยู่ที่จริงถ้าไม่สนิทเป็นลูกศิษย์ปู่จริงๆก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
อืม
นะเขียนไปชัดเจนแล้วนะครับหน้าทางเข้า
หน้าทางเข้าเขียนไว้แล้วว่าห้ามเข้า
ห้าม
ถ้า
เดี๋ยวจะ
เข้า
มีอะไรก็ติดต่อ
ให้ปู่ทำประตูรีโมทแล้ว
ปู่ต้องทำประตูรีโมทไว้เนาะ
อืม
จ้ะ
เพราะปกติก็เอาไม้กั้นแหละวันนี้รถช่างเข้าออกด้วยไงก็ไม่ได้เอากั้นไว้ปกติก็จะกั้นไว้ อืม
แต่ถ้าการทิศพันก็ต้อง
เดินมา
<laughs> ต้องเดินมาครับ
มีเบอร์โทรสอบถามที่ป้ายด้วยนะ
อืมมีเบอร์โทรสอบถามที่ป้ายถ้ามาถึงก็
ครับ
อืม
โทรสอบถามได้
ครับก็มีคุณ ดาสีคุณดาหรือ
คุณดา
วงเล็บสี
คุณดาสี ร่วมอนุโมทนาบุญ1,000 บาทสร้าง กระท่อมปูนี่เด้อ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการเด้อเจียละอาสบาย อายุโยเวงตัวสีเมียนบานตัวสีเมียนเกิดสำเร็จดุจิตปรารถนา เจียละอา
สาธุสาธุแล้วก็ FC ที่จะให้ทิศพันธ์ส่งไปให้นะครับก็มีรายชื่อแล้วล่ะเดี๋ยวจะส่งไปให้เด้อนะครับเนี่ย บางคนก็บอกว่ารับมากับมือปูหรือเปล่า <laughs> วันนั้นปูติดงานเยอะนะครับปูไม่สามารถที่จะ มาสวดให้เนาะก็ปูสวดให้แล้วนะครับ
ปูสวดปลุกเสกหลายรอบแล้ว ไม่ใช่รอบเดียวหลายรอบปลุกเสกแล้วปลุกเสกอีก
ครับ
สำเร็จสำเร็จร่ำร่ำรวยรวยเบิกโชคเบิกเรียบไอ้กูลไอ้เจ้าเด้อเราเด้อ เอาคือบานโชคบานเรียบไอ้คือว่าสีเมียนบาน
ครับช่วงนี้ปู่ก็กำลังทำกระท่อมเนาะปู่เนาะ
ผู้กำลังทำกระท่อมกำลังสร้างกระท่อม วิหารก็ซื้อลายมาแล้ว
ครับ
เหลือ สั่งเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เอาลายมาเทียบก่อนว่าเราจะใช้กี่ลายกี่อัน
อ๋อ ช่างก็กำลังเร่งนะปู่เนาะ
ช่างกำลังเร่ง อันนี้ช่างก็อีกทีมหนึ่งอันนั้นช่างก็อีกทีมหนึ่งหลายช่างอยู่ตอนนี้
ครับ
ตัวจะรีบให้เสร็จก่อนออกพรรษา
ถนนก็จะทำด้วยไหมปู่เนี่ยถนนก็จะสร้างด้วย
ถนนก็จะทำด้วย
โอ้
เดี๋ยว ให้รอก่อน
แล้วเรื่องตัวเลขก็ไม่ต้องถามปู่แล้วเนาะตอนเดิม
ไม่ต้องถามครูแล้วพอแล้ว
พอแล้วปู่ <laughs> ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วปู่ก็ว่างั้นนะ
แค่
มีกำลังทรัพย์แค่ไหนซื้อแค่นั้น
ไม่
จ้ะ
ตอนนี้ว่าลอตเตอรี่เนี่ยหาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องนี้ยังไม่ได้สักใบเลยค่ะ
โอ้เนี่ยครับ
จ้ะ หาไม่ได้ตรงนั้นก็หมดตรงนั้นก็หมด
พิษพันธ์เนี่ยเป็นคนถ่ายภาพไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะไม่ได้กับเขามานั่งร้องไห้เลย
ครับมัวแต่ถ่ายภาพโอ้ยนอน
ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆทุกรางวัลแหละ ครูปรารถนา
ครับ
อยากให้ได้อยากให้มีอยากให้รวยทุกๆคนนั่นแหละ
ครับสาธุสาธุนะครับปู่ก็ เหนื่อยนะครับปู่อาจจะเหนื่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดได้หย่อน <laughs> ลูกศิษย์ลูกหารออยู่ทางโน้นอีก
เราอยู่วิหาร
รออยู่หารพระแก้วอีก
พระแก้วก็เดี๋ยวก็ต้องลงไปทำพิธีให้ลูกศิษย์
ครับ ตอนนี้มีอะไรเลขก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเอสจะส่งให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็ ถามปู่เยอะก็เดี๋ยวปู่จะให้เลขอื่นแล้วจะ
เดี๋ยวจะให้เลขอื่นอีก
เขวอีก
งวดนี้น้องนีก็ได้เต็มเต็มอีกค่ะ
ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหได้เต็มเต็ม
ใช่
โอ้กำลังทำกระท่อมอยู่เนาะ เสากี่ต้นละปู่8 ต้น โอ้ครับ1 4 8เป็นยาคาปู่ ทำเป็นยาคาบ่ อ๋อใหญ่ได้เนี่ยปู่ไม่ใช่ธรรมดา สูงไหมปู่แค่อยู่กับพื้นเลยบ่
นี่ว่าเสามาทั้งบ่
เสาสูงเสาใหญ่อยู่ จะเป็น ชั้นเดียว ชั้นเดียว เทพื้นชั้นเดียว ครับปู่กำลังจะทำกระท่อมอยู่ปู่จะลงมาข้างล่างแล้วหน้าหนาว ยังอยู่นะ เอาไปส่งดีรอบยังอยู่ นี่ครับชมนะครับยังอยู่นะ ยังอยู่เลขปู่ยังอยู่ ไม่ไปไหนนะครับ เลขยังไม่ออกนะครับ อันนี้เลขปู่ยังไม่ออกนะครับยังไม่ลบออกยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ยเลขสวยเนาะ
ว่าอะไร
ชอบไหมเนี่ย งวดก่อนได้เท่าไหร่
ได้ร้อยเดียวเอง
ฮะ
ได้ร้อยเดียวเอง
เย่ได้ร้อยเดียวค่าแรงวันละเท่าไหร่
400
ค่าแรงวันละ400จะเท่ากับร้อยเดียวนี่นะค่าแรงเยอะรายวันเนาะ
รายวัน
อันนี้จานหรือยังเลขเนี่ย
ยังเลย
ไม่ใช่อันหมดเลยบ่นี่
น่าจะอันหมดแล้วมั้ง ซื้อแถวสังขะมันไม่ค่อยมีนะ
ประทัดด้วยเขาดูหน่อยนะ เหมือนกันหมดนะ828กับ57ตัวเดียวกันแล้วเนี่ย57หรือ750เนี่ยเอา เลขประทัดนะครับชมอ่ะ เป็นแนวทางครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางเด้อ ดูแบบชัดๆขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับผม